บรอกโคลีแช่เบกกิ้งโซดาเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะมาลวกนะครับ น้ำเดือดแล้วลงไปลวกครับ แล้วส่วนนี้คือเนื้อปูนะครับ แล้วนี่คือไข่ขาวนะครับ ไข่ขาว2ฟองนะครับ ลวกบรอกโคลีให้สุกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำนะครับ น้ำราดนะครับ น้ำซุปครับ มาปรุงรสชาตินะครับ ใครไม่ใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ผมใส่ชูรสนะครับ น้ำตาล เกลือครับ คนอร์ครับ นี่ครับบรอกโคลีเรียงประมาณนี้นะครับ พอรสชาติได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ขาวไปนะครับ นี่ครับไข่ขาว ใส่ลงไปครับ ให้ไข่ขาวตีให้สุกก่อนนะครับ พอไข่ขาวสุกแล้ว เราใส่เนื้อปูครับ นี่ครับ พอใส่เนื้อปูแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันด้วยนะครับ ให้เขาเหนียวนะครับ แป้งมันครับ ใส่แป้งมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันงาด้วยนะครับ น้ำมันงานี่ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ ใครไม่ชอบกลิ่นไม่ใส่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนี่ครับราดบนบรอกโคลีที่เราเรียงไว้ครับ บรอกโคลีมันปูครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ